นำข้าวสุกมาคลุกกับจาวปลวกครับ ในสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับในสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะเมื่อเข้ากันดีแล้วเราก็จะ เอาไปใส่ในกระติก กระติกน้ำแข็งนี่แหละครับแล้วก็ไปตากแดดสัก สามวันสี่วันเปิดดูมีเชื้อเดินก็ถือว่าใช้ได้ ครับถือว่าใช้ได้ จากนั้นเราก็จะเอาไปใส่ถังหมัก เติมน้ำเติมข้าว ตามปริมาตรของถัง โดยมีสัดส่วนอยู่ที่น้ำสิบลิตร ต่อข้าวสุกหนึ่งลิตรหรือข้าวสุกหนึ่งกิโล ต่อน้ำสิบลิตรนะครับ ถ้าถังมันจุสักร้อยลิตร ก็ต้องใช้ข้าวสุกอย่างน้อย ใส่เข้าไปสัก ร้อยลิตรก็ใส่ไปข้าวสุกไปสักสิบ สิบกิโล นะครับ แล้วก็แช่ทิ้งไว้สัก เจ็ดวัน เราก็จะเอาน้ำ ที่ขยายเชื้อจาวปลวกนี่ไป ทำปุ๋ยหมักเอาไปทำ ฮอร์โมนหน่อกล้วยเอาไปย่อยสลาย ย่อยสลายขยะเปียกนะครับซึ่งเราจะไม่ต้องใช้กากน้ำตาล ไม่ต้องเปลืองเงิน อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะที่ทำได้ง่ายนะครับทำได้ง่าย ครับอันนี้ก็ขอแนะนำ